สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะใบเฟิร์นโทรปลอบใจปอป้อหลังตกรอบก่อนรอบรองชนะเลิศโอลิมปิก 2024 ค่ะสองเพื่อนซี้คนสนิทใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและปอป้อทรัพย์สิรีนักแบดมินตันทีมชาติไทยมักจะมีภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ออกมาให้เราได้เห็นกันอยู่เสมอทั้งการรวมตัวกันไปตีแบดหรือจะเป็นภาพปาร์ตี้ตามประสาเพื่อนรักล่าสุดเพื่อนรักปอป้อร่วมแข่งขันแบดมินตันในกีฬาโอลิมปิกณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งปอป้อและบาสเข้าชิงประเภทคู่ผสมในรอบก่อนรองชนะเลิศคู่อันดับ 6 ของโลกพบกับยูตะวาตานาเบะและอลิซะฮิกาชิโนะอันดับ 5 ของโลกจากญี่ปุ่นผลการแข่งขันปรากฏว่าบาสและปอป้อพ่ายให้กับคู่ของญี่ปุ่นค่ะ หลังจบการแข่งขันในฐานะเพื่อนรักเพื่อนซี้ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้วิดีโอคอลไปหาปอป้อพร้อมกับแชร์ภาพลงใน IG Story และเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าไม่เป็นไรนะคนเก่งที่หนึ่งของพวกเราตามด้วยอิโมจิรูปหัวใจสีแดงซึ่งก็เป็นมิตรภาพเพื่อนรักที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ